เป็นครีมบำรุงนะคะสำหรับทาหน้าเช้าเย็นหลังจากนั้นอย่าลืมทาคอนะคะเดี๋ยวคอเนี่ยจะใช้เยอะกว่าหน้าหน่อยนึงนะคะให้เวลาทาคอให้แตะแตะลงไปที่ตรงกลางตรงนี้นะคะหลังจากนั้นทำมือเป็นรูปตัว วี ค่ะ แล้วลากดันขึ้นไปก่อนนะคะบริเวณแนวคอนะคะลากดันขึ้นไปนะคะ ท่านี้จะทำให้เราเนี่ยกระชับบริเวณลำคอด้วยนะคะหลังจากนั้นเก็บเหนียงค่ะเก็บเหนียงใช้นิ้วโป้งสอดลงไปนะคะแล้วดันเก็บยกขึ้นอย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณเอ็มสวัสดีค่ะสวัสดีออยวัสลีนล่ะคะถ้าเป็นออยวัสลีนนะคะถ้าคนไหนใช้แล้วหน้าไม่แพ้ไม่เป็นสิวใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางทาออยหรือทาวัสลีนแล้วชอบเป็นสิวนะคะให้ใช้ครีมบำรุงที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่าพี่โปรจิ๊บอยากให้เป็นสูตรยกกระชับเพราะว่าเวลาเราทาไปเนี่ยมันจะได้ทำให้หน้าเรากระชับบวกกับเทคนิคและฝ่ามือเรานะคะในการทาแบบยกกระชับนะคะพี่โปรจิ๊บก็จะใช้ตัวครีมตัวนี้ค่ะตัวเป็นครีมคอลลาเจนสูตรยกกระชับตัวนี้นะคะเวลาพี่ทาลงไปเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าทำไมพี่ถึงชอบใช้ตัวนี้เพราะหนึ่งเขามีคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะในการดูแลผิวนะคะแค่เราแต้มครีมลงไปแล้วเราจะลดส่วนที่เราต้องการอย่างตรงนี้เรามีปัญหาร่องแก้มเนาะวัยสี่สิบอัพอย่างเงี้ยค่ะพี่โปรจิ๊บสี่สิบเจ็ดมันจะมีปัญหาช่วงบริเวณร่องแก้มนะคะเพราะฉะนั้นพี่โปรจิ๊บก็เน้นนะคะเห็นไหมคะเวลาเราทาเนี่ยค่ะแค่เราทายกขึ้นไปนะคะทำกำปั้นนะคะจับเป็นกำปั้นทาครีมนะคะเอากำปั้น แตะบริเวณที่เรามีปัญหาเช่นบริเวณร่องแก้มตรงนี้นะคะจุดละ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะลูดลูดแล้วยกขึ้นลูดแล้วยกขึ้นแล้วกดค้างทิ้งไว้เสร็จแล้วขยับมาตรงแนวคางนะคะลูดแล้วยกขึ้นลูดแล้วยกยกขึ้นนะคะลดฝ้ากระเหรอคะถ้าลดฝ้ากระจะต้องเป็นตัวกดจุดนะคะเป็นตัวกดจุดกดจุดไล่น้ำเหลืองนะคะจะช่วยทำให้ฝ้ากระลดลดลงเห็นไหมคะ เนี่ยแค่แค่เราใช้มือใช้กำปั้นเราเนี่ยค่ะมันก็ลูดลงไปแล้วเห็นไหมคะเนี่ยค่ะใช้กำปั้นเราลูดดันยกขึ้น ถ้าเราทาเป็นครีมแบบที่มันเป็นสูตรยกกระชับอะค่ะมันจะช่วยช่วยหน้าเราได้มากเห็นไหมคะฝั่งนี้คือลดบวมลงไปแล้วอ่ะอ่ะดูนะคะ ดูหน้าฝั่งนี้นะอ่ะเสร็จแล้วค่ะให้เราอยากจะเน้นจุดนี้ให้มันดันยกขึ้นนะคะพี่ประจิ๊บจะใช้ส้นมือค่ะลูดดันยกขึ้นเราทาครีมลงไปถ้ามันแห้งแล้วให้แตะครีมลงไปจุดนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะพี่ใช้มะเงกค่ะพี่ลูดขึ้นนะคะใช้มะเงกพี่ดันลูดขึ้นใช้มะเงกข้อนี้นะคะข้อที่สองนะคะแล้วดันยกขึ้นสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สาวด้วยค่ะพี่พี่จินตนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะอยากเข้ามานวดหน้าด้วยกันไหมคะสวัสดีค่ะทักทายค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้เลยนะคะจุดนี้นะคะอันนี้ท่านี้เหมาะกับผิวอายุยี่สิบ